สวัสดีค่ะ วันนี้เนยจะพาเข้ามาชมห้องขนาด สามสิบสอง ตารางเมตรนะคะ ห้องนี้เป็นวิวสวนค่ะ เข้ามาชมกันเลยค่ะ พื้นที่ในส่วนนี้นะคะจะเป็น dining table นะคะ สามารถนั่งทานอาหารได้สองท่านค่ะ แล้วก็จะมีโซฟานั่งพักผ่อนพร้อมกับทีวีจอใหญ่เลยนะคะ ในส่วนตัวนี้นะคะสามารถทำเป็นฟังก์ชันของโต๊ะทำงานได้เลยค่ะ ด้านนอกเราก็จะมีวิวสวนแล้วก็มีเครื่องซักผ้า เราสามารถ take วิวสวนได้นะคะ เครื่องซักผ้าเป็นฝาหน้าค่ะ ของห้องนอนนะคะ ก็จะมีแอร์ที่เป็นในส่วนของห้องนอนเลย พร้อมกับตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ค่ะ ตู้เสื้อผ้าจะเป็นตู้เสื้อผ้าบานสไลด์นะคะ เพื่อเอ่อ save พื้นที่ ตรงนี้จะเป็นตู้เย็นสองฝานะคะ สามารถเก็บอาหาร มีความจุในการเก็บอาหารค่ะ พร้อมทั้งเครื่องครัวครบเซตเลยค่ะ เครื่องดูดควัน เครื่องทอด หม้อหุงข้าว เตาไฟฟ้าค่ะ พร้อมทั้งไมโครเวฟ ห้องนี้ถือว่าครบครันมากเลยทีเดียวนะคะ ค่ะในส่วนของห้องน้ำเราจะมีอ่างล้างหน้า โถชักโครก แล้วก็มี partition นะคะ ที่เป็น partition ในส่วนแบ่งแยกส่วนเปียกส่วนแห้งค่ะ จะเป็นประตูบานสไลด์นะคะ กับโซนที่เรา shower ค่ะ